สรุปก็คือ เหยื่อ ไม่ได้เสียชีวิตจากการโดนกรีดหน้าท้อง แต่เหยื่อเสียชีวิตจากการที่ โดนมดแดงรุมกัดอวัยวะภายในจนตายค่ะ
ว่าไงนะ
คือ เราเจอเศษดินที่ปอดซึ่งมันเป็นเศษดินเดียวกับที่เจอที่รังมด นั่นหมายความว่าเหยื่อยังหายใจอยู่ตอนที่โดนมดแดงรุมกัด
กรีดท้อง แต่ให้ยาชาช่วยเพื่อไม่ให้เจ็บ แต่จะให้ตายด้วยการถูกมดกัดตับไตไส้พุงเนี่ยนะ โรคจิตชัดๆถึงฆ่ากันด้วยวิธีพิลึกพิลั่นแบบนี้
รัน จากศพรายนี้ที่เราชันสูตรเองกับรายงาน2ศพแรก มันมีความเป็นไปได้นะที่คนร้ายจะอยู่ในวงการแพทย์ เขาดูมีความรู้ความชำนาญเรื่องยาแล้วก็อุปกรณ์การรักษาเป็นอย่างดี
ลิเวอร์พูล pre-season ก่อนเปิดฤดูกาลพบเพรสตันนอร์ทเอ็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแอตแลนติกบิลเบาสมัครไวกดดอกจัน 899 แล้วโทรออกเฉพาะลูกค้า AIS เท่านั้น Monomax Streaming ที่ใช่ภาคไทยครบทั้งแอป
ปริศนาปมไหม ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง MONO29